เราไปเตรียมผักสดหรือผักนึ่งก็ได้นะคะ ทานกับน้ำพริกค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นาพาทำน้ำพริกผัดหมูสับนะคะ เป็น เมนูอาหารบ้านๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ ให้มาดูนะขั้นตอนการทำน้ำพริกหมูสับ น้ำพริกนี้เราใช้ น้ำพริกปากเรียกน้ำพริกสด ก็คือเอาพริกเม็ดใหญ่นะมาโขลกรวมกับ หอมกระเทียมแล้วใส่เกลือไว้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะ หมูสับ ไป ผัดกับ พริกค่ะ พริกที่เราโขลกไว้นะคะ เราผัด พริกชนิดนี้เนี่ยเป็นบางคนก็เรียก พริกเม็ดใหญ่ ตำพริกสดอะไรเงี้ยเป็นพริกเม็ดใหญ่ทำให้สุกแล้ว แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศหรือมะเขือส้มก็ได้นะคะ ผัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ค่ะสุกแล้วค่ะ เราไปเตรียมผักสดหรือผักนึ่งก็ได้นะคะ ทานกับน้ำพริกค่ะ เชิญค่ะไปชิมกันค่ะ ค่ะสุกแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย ไปค่ะ ไปชิมกันค่ะ